สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีธนูนะครับ จะเป็นลัคนาจะเป็นราศีถ้าเป็นธนูคลิปนี้ดูได้นะครับ เป็นการทำนายดาวจรครึ่งปีแรกนะครับ ของปี 67 เนี่ย นะครับ เริ่มกัน ลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพฤหัสนะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้พฤหัสเนี่ย สถิตที่ราศีเมษนะครับภพปุตตะนะฮะปุตตะแปลว่าลูกแปลว่าหลาน บริวารนะฮะไอ้คำว่าบริวารเนี่ยนะฮะ คนที่มาพึ่งพาอาศัยคุณเนี่ยนะบางทีพี่น้อง แล้วคุณเป็นคนดูแลเขาเขาก็นับเป็นบริวารหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน นะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ <coughs> นะฮะสัตว์เลี้ยงก็เป็นบริวารชนิดหนึ่งของเรานะครับทีนี้มาอยู่อย่างนี้นะฮะ บุตรบริวาร ความรักใหม่ๆความรักครั้งใหม่ นะครับเริ่มต้นจะรักกันอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้น การลงทุนอะไรใหม่ๆก็ร่วมด้วยนะครับก็เป็นปุตตะชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณมาอยู่ที่ราศีเมษเขาอยู่มาตั้งแต่ ปลายสงกรานต์ปี66แล้วนะฮะ ปลายสงกรานต์ปี66แล้วจนถึงหลังสงกรานต์ปี67ก็คือน่าจะแถวสิ้นเดือนเมษาปี67 1 ปีที่ดาวประจำตัวคุณอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นอย่างไรบ้างเช่น บางคนก็ไปยุ่งข้องเกี่ยวกับบุตร หรือบริวารมากกว่าปกตินะครับเป็นยังไงยุ่งเกี่ยวสมมติยกตัวอย่างเช่น ลูกจะ เปลี่ยนการศึกษาเช่นอยู่ม.6 อยู่ม.3 อยู่ป.6 อะไรเงี้ยจบป.6 หนูจะไปเข้าม.1 ที่ไหนนะจบม.3 หนูจะไปเข้าม.4 หนูจะเรียนแผนไหนนะจบม.6 หนูจะเข้าม.ไหนคณะไหนไปปั้มไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นกรณีพิเศษ พาไปเรียนพิเศษไปกวดวิชาเหมือนกับฉันกับบริวารเนี่ยต้องปั้มกันอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นลูกคุณอาจจะเป็นหลานคุณหรือคนที่คุณดูแล นะฮะไปยุ่งเกี่ยวกับการศึกษาเขามากกว่าปกติอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะครับอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะฮะ แล้ว ถ้าเป็นความรักใหม่ๆล่ะนะฮะ ในปีนี้นะฮะตั้งแต่หลังเมษามาจน66จนถึงหลังเมษาปี67เนี่ย หล่อขึ้นหรือไงสวยขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> เตะตาชะมัดเลยมีคนแวะเวียนมานะไปเข้าตาใครเข้าไข่อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือ ในช่วงปีที่เนี่ยอย่างที่บอกอะหลังสงกรานต์66ถึงหลังสงกรานต์67เฮ้ยมันมีแนวโน้มว่าฉันสมมุติว่าเป็นเจ้าของกิจการอยากจะขยายกิจการลงทุนใหม่ๆไงอยากจะขยายกิจการจังเลย นะครับขยายออฟฟิศอะไรก็ว่ากันไป นะฮะหารถมาใช้ในงานอะไรก็ว่ากันไป นะครับ หรือ ทำงานอยู่ ทำงานอยู่ขยายยังไงฉันมีงานประจำไปมองเห็นลู่ทางอะไรใหม่ๆไหม ไปเห็นลู่ทางอะไรใหม่ๆไหมเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะทำเสริมอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ พระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเขาใส่หมวก2ใบครับใบหนึ่งคือตัวคุณที่ธนูเนี่ยอีกใบหนึ่งอยู่ที่มีนพันธุครับ พันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่พ่อแม่สัง พี่น้องครอบครัว อันนี้พันธุ เป็นทรัพย์สินก็บ้านที่ดินยานยนต์อาคารโรงเรือนอะไรทั้งนั้นแหละอันนี้พันธุเหมือนกัน นะครับ มีความยินดีเกี่ยวพันธุเอาละมีความยินดีเกี่ยวพันธุนะครับ ได้บ้านใหม่ไหม แต่งบ้านใหม่ไหมยินดีนี่ยินดีนี่ ยินดีนี่ไม่ซ่อมนะยินดีนี่ไม่ซ่อมนะ ครับ ยินดีเนี่ยมันไม่ได้ซ่อมมันเหมือนกับแต่งซะมากกว่ายินดีอ่ะ หรืออ้าวที่ดินล่ะถ้าเป็นที่ดิน ซื้อที่ใหม่มายินดีจังเลย หรือที่ดินฉันน่ะ มันเป็นที่ดินเปล่าเงี้ยไปลงพืชพันธุ์ ผลไม้ไม้ดอกไม้ผลอะไรก็ว่ากันไปตามใจปรารถนา อันนี้ก็ยินดีอย่างหนึ่ง ยานยนต์ล่ะ แต่งรถถูกใจเหลือเกิน ซื้อรถใหม่ได้ดังใจเลยก็ยินดีอีกเหมือนกันพันธุเหมือนกันเนี่ย จะให้ธนูเหมือนกันทุกคนเป็นล้านๆคนมันเหมือนกันไม่ได้หรอกมันจะมีข้อแตกต่างครับ นะครับมันแตกต่างอย่างไรมันแตกต่างในรายละเอียดที่มันไม่เหมือนกันครับ นะฮะอย่างแต่งรถบางคนก็แต่งเบรกแต่งเครื่องแต่งเครื่องเสียงเนี่ยเห็นไหมเอาแค่ยานยนต์มันก็ขยายออกไปแต่งบ้านเหมือนกันขยายออกไปแต่งที่ขยายออกไป รายละเอียดที่มันแตกต่าง แต่มันอยู่ในหัวข้อนี้นะ ปุตตะเนี่ยมันอยู่หัวข้อนี้นะมันอยู่หัวข้อนี้ ประมาณอย่างนั้นนะฮะประมาณอย่างนั้น ทีนี้ พระราชอยู่อย่างนี้ได้กันทุกคนทั่วหน้าใช่ไหม ไม่ใช่อ้าว นะครับเอาดาวจรอยู่อย่างนี้เหมือนกันน่ะไม่เหมือนกันได้ไงอ่ะได้ <laughs> ได้ตรงไหน อย่าลืม ว่าในการทำนายทายทักเนี่ย มันจะต้องมีรายละเอียดเยอะกว่านี้ไม่ใช่ดูแค่ดาวจรแล้วก็เล่นกันเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะ ดาวจรเหมือนกันทายไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงก็ได้ เมื่อกี้คุยดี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 เห็นไหมนั่นคือส่วนดี สมมุติเราลองเอาทักษะมาใส่ดูซิใส่ได้นี่ทักษะมีทั้งหมด8ทักษะบริวารอายุเดชศรี มูลละอุตสาหะมนตรีการกินีมี8ทักษะแล้ว เห็นไหมแค่ทักษะก็ต่างกันแล้ว ทักษะที่จะแบ่งออกเป็น ดีกลางๆว่าไม่ดีเลย ไอ้ที่ดีก็คือบริวารอายุเดชสีอะไรพวกนี้ดี สักครู่นะครับ นะ แฮะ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  นะครับขอโทษด้วยไอ้ <laughs> ตรงนี้ห้ามไม่รู้จะห้ามมันยังไง <laughs> มันได้ยินเสียงอะไรแว่วๆมันก็เห่าอ่ะต่อกัน <laughs> เราต่อกันนะ ถ้าเป็นบริวารไม่บริวารอายุอะไรพวกนี้เป็นทักษะกลางๆมูลละทักษะกลางๆทักษะดีคือสีคือสิริมงคลนะอ้าวใส่ทักษะดีเข้าไปมันก็ดีงามตามทักษะนั่นแหละ อยู่ในเกณฑ์ดีฮะคือมี8ทักษะจะดี7ใน8มีแค่อย่างเดียวคือเสียอะไรเสียตรงกาลกินีอ้าวถ้าเกิดตกกาลกินีขึ้นมาพระรหัสแม่ ปีนี้ไม่ดีเลยพระรหัสฉันดันเป็นกาลีซะนี่ เกิดอะไรขึ้น นะฮะ ไอ้ที่ว่าวุ่นวายกับบุตรบริวารเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างโอ้โหหนักเหลือเกิน จ่ายนู่นจ่ายนี่ยิบย่อยยิบย่อยแต่ฉันก็ต้องจ่ายเนาะนั่นแหละก็เป็นไปได้ นะฮะ อ่ะได้บ้านมา อาจไม่ถูกใจ ตกแต่งบ้าน แต่งเสร็จไม่เป็นอย่างที่คิดไว้กาลกินีเนี่ยแม่เราคุยกันไว้อย่างหนึ่งงานออกมาส่งงานเฮ้ยไม่ใช่นะมันไม่ใช่อย่างนี้ดิที่เราคุยกันไว้ก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ นะฮะปลูกพืชพันธุ์ ปลูกไม่ติดซะอย่างนั้นนะ แต่งรถไม่ได้ดังใจเลยได้รถใหม่มาว่ามีนู่นมีนี่ให้ติ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นกาลกินีละ ถ้าเป็นสีก็อย่างที่บอกอ่ะถูกใจซะทุกอย่าง <laughs> นะครับก็อยู่ประมาณนี้อันนี้สำหรับดาวพฤหัส ทีนี้เรามาดูพระเสาร์กับราหูกัน พระเสาร์ก่อน พระเสาร์เนี่ย เจ้าเรือนมังกรเจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนการเงิน เงินฉันเป็นอย่างไรนะเงินฉัน ไปอยู่ในสหัชชะ นะครับสหัชชะ สหัชชะอ้าวใส่กาลีเข้าไปก่อนเลยเมื่อกี้ยังคุยกาลีใส่เข้าไปเลยต่อเนื่องเลยใส่กาลีเข้าไป เงินฉันไปเป็นกาลีในภพสหัชชะ เพื่อนสหัชชะแปลว่าเพื่อน ญาติสังคมแวดล้อม สังคมแวดล้อมทำให้ฉันต้องเสียเงินอ้าวเอ๊ะสังคมแวดล้อมจะมาเอาเงินอะไรกับฉัน จ่ายค่าส่วนกลางไหมก็ถ่ายได้ นะฮะ กั้นรั้วไหมล่ะ ก็ถ่ายได้ <laughs> เสียเงินให้กับสิ่งแวดล้อมอ่ะจ่ายที่จอดรถอะไรเงี้ย นะครับ ประมาณอย่างนั้นเคยจอดรถสบายๆอยู่ๆจอดไม่ได้ต้องไปหาที่จอดเสียเงินอ้าวเสียค่าส่วนกลางที่จอดรถอะไรเงี้ย นั่นน่ะสังคมแวดล้อมเสียตังค์ ญาติและเพื่อนล่ะก็ญาติง่ายๆฮะตีญาติกับเพื่อนมาเอาตังค์เลยแหละ <laughs> เสียเงินให้กับญาติกับเพื่อนอาจจะต้องนำเงินไปช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องหนึ่งเรื่องใด เพื่อนมายืมก็ได้หรือเอาเงินไปให้เพื่อนไปช่วยเพื่อน เพื่อนญาติมายืมเงิน นะฮะญาติมายืมเงินเอาเงินเอาทองไปให้ไปช่วยญาติไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นั่นคืออะไรฮะนั่นคือกาลกินีสถิตอะไรสถิตภพสหัชชะ เอาถ้าเป็นสีเป็นเดชเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นทักษะดีบ้างล่ะ นะครับเงินเงินทองทอง อาจจะได้ความช่วยเหลือจากญาติหรือเพื่อนนะตีลังกากลับมาแล้วเมื่อกี้จ่ายอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วนะฮะ เพื่อนหรือญาติ อุดหนุนช่วยเหลือทางการเงินเราเอาได้สิ ได้สินะ สังคมแวดล้อมล่ะนะฮะ จะทำรั้ว ข้างบ้านบอกอ้าวกั้นที่ระหว่างเราสองคนอย่างนั้นก็มาหุ้นกันแล้วกันทำให้มันดีไปเลย อันนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหมอันนี้ก็ถ่ายได้เมื่อกี้จ่ายคนเดียวอันนี้ไม่จ่ายคนเดียวแล้วมีคนช่วยแล้วเฮ้ยไหนๆทำแล้วอย่าทำฝั่งคุณเลย เอามันตรงกลางนี่แหละเดี๋ยวเราหารสองกันทำให้มันแข็งแรงดูดีอะไรก็ว่ากันไปสวยงามไปเลยอะไรอย่างนี้ นะฮะอะไรอย่างนี้ได้ ตรงนี้ฮะทักษะดีนะฮะ ทีนี้ มาดูราหูกัน นะครับ ราหูนี่เป็นเจ้าเรือนสหัชชะก็อย่างที่บอกสหัชชะญาติเพื่อนนะฮะสิ่งแวดล้อมนะมาสู่พันธุ ตรงนี้หากราหูไม่ดี ราหูไม่ดี เพื่อนญาติ พันธุเป็นว่าอะไรบ้านที่ดินยานยนต์ ราหูไม่ดีขึ้นมามาอยู่ตรงนี้ เพื่อนมายืมรถ เพื่อนมาขออาศัยบ้านอยู่ <laughs> นะหรือว่าญาติ พี่น้อง มาขอยืมรถไอ้ยืมเนี่ยมันคงไม่ขับเดี๋ยวเดียวอะไอ้ยืมที่ว่าเป็นกาลีเนี่ยเฮ้ยยืมสักอาทิตย์ยืมสักเดือนเลยนะหรือเฮ้ยขอยืมหน่อยจะเดินทางไกลๆยืมรถซะหน่อยสิ หรือ มาขอแบบว่าเพื่อนญาติเนี่ยมาขออาศัยบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นกาลกินีถ้าเกิดเป็นสีอ่ะถ้าเกิดเป็นสีนะ เป็นสีนี่อาจจะเหมือนเดิมฮะตรงนี้ ราหูอยู่อย่างเงี้ยคล้ายๆเดิมฮะ มาขอยืมรถ นะฮะมาขอยืมรถเหมือนกันอันนี้เพื่อนไม่เอารถมาให้นะมาขอยืมซะมากกว่านะ มาขออาศัยบ้านมาขออาศัยพักพิงมา ขอยืมที่ดินใช้โน่นใช้นี่ นะครับถ้าราหูดี ตำแหน่งเรียกว่าทักษะดี อาจว่าเฮ้ยยืมรถเกรงใจเลยเฮ้ย ฉันให้แกเท่านี้อะไม่ยืมปากเปล่าเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวน่าเกลียดขอเช่าแล้วกันเอาเงินไป อะไรอย่างเงี้ย หรือ ให้เงินให้ดูถูกน้ำใจดีกว่าให้เงินอ้าวเพื่อนเห็นขับรถไกลหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวใจปั้มเว้ยเฮ้ย ใช้รถแกต้องนานเนี่ย เดี๋ยวฉัน ถ่ายของเหลวให้แกเลย ฉันเปลี่ยนยางเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรให้แกเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเฮ้ยตรงนั้นเสียอยู่เดี๋ยวฉันซ่อมให้เลยเฮ้ยฉันทำให้แล้วนะเว้ย อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกับมาใส่บ้านเฮ้ย เพื่อนญาติมาใส่บ้านอยู่ เดี๋ยวค่าน้ำค่าไฟอ่ะฉันรับหน้าเสือทั้งหมดเลยนะขอบคุณจริงที่อุตส่าห์ให้อยู่ฉันมีบางทีเพื่อนสนิทซ่อมบ้านเงี้ยเฮ้ยบ้านซ่อมอยู่ว่ะอยู่ไม่ได้ขออาศัยบ้านแกค่าน้ำค่าไฟฉันรับหน้าเสือเองเฮ้ยสบายใจได้เพื่อน เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเช่าขอยืมที่ทำนู่นทำนี่เฮ้ยเดี๋ยวฉันให้ค่าเสียหายตรงนี้ ฉันไม่เอาฟรีหรอกฉันให้เพื่อน ตรงนี้คือทักษะดีงาม นะทักษะดีงามถ้าทักษะไม่ดีก็ ยืมปากคือยืมรถหน่อยปากเปล่าเลยแกไอ้น้ำมันติดถังที่ฉันเติมไว้เต็มขากลับมาพร่องเลยนะแกนะน้ำมันนี่เกือบไฟแดงใช่นะ ไม่เติมเลยนะแกเติมมาเฉพาะที่แกใช้เลยนะ ประมาณอย่างนั้นก็ได้นะ ยางจะหมดอยู่แล้วแกก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนให้ฉันเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นสมมุติประมาณอย่างนั้นเฮ้ยเพื่อนมาอาศัยบ้านเฮ้ยฉันแย่ว่ะกาลีเนี่ยฉันแย่ว่ะฉันไม่ไหวว่ะ ค่าน้ำก็ไม่จ่ายค่าไฟก็ไม่จ่าย แกกินข้าวบ้านฉันอีก แกกินข้าวบ้านฉันอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นกาลีก็จริงแต่บางคน ไม่ได้คิดอย่างนั้นไง นะครับบางคนก็คิดคือในโหราศาสตร์เราเห็นว่าเบียดเบียนอะเบียดเบียนก็ต้องมาเอาอะ แต่ในความเป็นจริงผมก็เคยเจอหลายอย่างหลายคน ไม่ได้คิดอะไรเลยมึงจะเอาก็เอาไปดิ แกเป็นเพื่อนฉันนะเฮ้ยแกเป็นญาติพี่น้องฉันนะเว้ย จะต้องมาจ่ายทำไมวะอะไรเงี้ยเอาประมาณเนี้ยเห็นไหม รายละเอียดแตกต่างแหละ นะฮะรายละเอียดแตกต่างแหละทีนี้นี่เรามาเคาะทีละดวงทีละดวงทีละดวงไหนเรามาไล่เสาราหูพฤหัสดูซินั่นเข้าให้ นะฮะไหนเรามาไล่ดูซิ ถ้าอย่างนี้ก็เริ่มต้นจากตัวฉันก่อนละ ตัวฉันเมื่อกี้บอกไง นี่ยังไม่ลงแบบทักษะนะเอาเฉพาะดาวก่อน ตัวฉันจะลงทุนใหม่ๆเรื่องลงทุนก่อนตัวฉันจะลงทุนอะไรใหม่ๆเฮ้ยเงินไม่พอตรงนี้นะ คือการเงินไปอยู่สหัชชะเนี่ย สหัชชะแปลว่าติดต่อประสานงานก็ได้นะครับ มีการติดต่อประสานงานอะไร ตอนแรกก่อนจะลงทุนใหม่ๆก่อน มีการติดต่อประสานงานทางการเงินแล้วนะ เอ๊ะจะเอาเงินเฉยๆใครจะให้นะฮะ ไปติดต่อธนาคารไปติดต่อธนาคารดีกว่า นะครับ สหัชชะก็เลยไปพันธุฮะมีการติดต่อ จากพันธุก็คือเอาหลักทรัพย์อาจจะเป็นบ้านเป็นที่เป็นยานยนต์ ไปไว้กับธนาคารเพื่อนำเงินสดมาลงทุนครั้งใหม่ อันนี้ก็ถ่ายได้เนี่ยเสาราหูพฤหัสถ้าต่อเนื่องกัน ยกตัวอย่างประมาณอย่างนี้ ยกตัวอย่างประมาณอย่างนี้ยังมีรายละเอียดอย่างอื่นอีกเยอะๆๆๆก็ลองดูซิว่าเอ๊ะคุณเนี่ยเงินทองมีการติดต่อมีเรื่องของอาคารอสังหายานยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องการลงทุนมาเกี่ยวข้องลองดูซิอาจจะ คุณอาจจะติดต่อทางการเงินไม่ติดต่อธนาคารก็ได้ เฮ้ย จะลงทุนสักล้านหนึ่งไว้ เฮ้ยเพื่อนมีตังค์ดีกว่าเฮ้ยเพื่อนเอาโฉนดไว้กับแกขอยืมล้านหนึ่งได้เพื่อนเอาไปเลยอย่างนี้ก็ได้ ธนาคารก็ได้ เพื่อนฝูงหรือว่าญาติสนิทก็ได้ เอาที่เอาบ้านเอาที่เอารถไปวางเพื่อเอาเงินมาลงทุนอะไรบางอย่าง ตรงนี้แหละ ทายอย่างนี้ก็ทายได้แต่หลายคนเห็นไหม ทายไปมันก็อยู่ในหัวข้อนี้แหละ นะครับมันจะไม่ต้องไม่หนีจากภพเรือนที่ดาวสถิตนะ พอมันอยู่ในภพเรือน หวยออกอย่างนี้ได้ประมาณอย่างไอ้ที่ผมบอกมาแบบเนี้ย แต่ละคนก็อาจจะไม่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่เอาหัวข้อนี้มาร้อยเรียงกันตามดวงดาวเนี่ยอยู่แถวแถวนี้อยู่แถวแถวนี้ให้คือรายละเอียดมันจะต่างกันแต่ หัวข้อมันอยู่ในนี่แหละ นะฮะเพราะว่าธนูเนี่ยมันก็แตกต่างในรายละเอียดซ้ายขวาซ้ายขวาก็ว่ากันไปแต่อยู่ในแถวแถวเนี้ยการลงทุนก็ประมาณอย่างนี้หรือความรักใหม่ๆก็ได้ นะความรักใหม่ๆก็ได้หรือบุตรบริวารคุณไปยุ่งเกี่ยวบุตรบริวารบางคนก็ ไปยุ่งกับเรื่องลูกใช่ไหมไปยุ่งกับเรื่องลูกพอยุ่งกับเรื่องลูกเป็นไงลูกสอบติดต้องไปเรียนสมมติอยู่กรุงเทพไปได้นเรศวรเนี่ยเอาขึ้นไปภาคเหนือแล้วหรือมาหน้าบอภาคใต้มช.เชียงใหม่อะไรก็ว่ากันไป พอได้อย่างนั้นได้เป็นยังไงพอได้อย่างนั้นแล้ว เงินเงินทองทองเงินเงินทองทองไปอยู่สหัชชะมีการใช้เงินติดต่อเพื่ออะไรฮะถิ่นอยู่อาศัยของบุตรบริวารไงเช่าหอพัก หามอเตอร์ไซค์สักคันให้ขับ เพื่อที่จะไปเรียนใกล้ๆอะไรเงี้ยคือเด็กที่ไปเรียนตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้อง คือ มันต้องมีรถส่วนตัวครับบางคนก็รวยก็ ยานยนต์4ล้อไปลูกเอ้ย <laughs> แต่ยานยนต์6ล้อคงไม่มีนะ <laughs> นะเกิดเหตุนะขับรถ6ล้อไปเลยไม่ใช่อาจจะเป็นยานยนต์2ล้อ ยานยนต์4ล้อ ก็ได้จากหอพักไปมอ ลูกก็ได้สะดวกในการไปเรียนใช่ไหมมหาลัยเขาไม่ได้เลิก4 โมงเย็นเป็นเป๊ะดิบางทีมันเข้าทำนู่นทำนี่ใช่ป่ะเลิกดึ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 กเดิน รับรุ่นน้องรับอะไรเสร็จหรืออาจารย์นัดมืดนัดดึกเดินนัดทุ่ม2 ทุ่มกว่าจะเรียนจบเนี้ย ก็ขับรถมาที่พักเนี่ยเห็นไหมใช้เงินในการติดต่อเพื่ออะไรฮะเพื่อพันธุที่อยู่อาศัยหรือยานยนต์ก็ได้ที่เกี่ยวกับลูก ตรงเนี้ยไปศึกษาเห็นไหมพอการศึกษาตรงนี้ก็ทายได้อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยพยายามจะยกตัวอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆที่สามารถนึกออกได้ ก็ยังมีอย่างอื่นอีกอะไม่ใช่มีแค่นี้ก็มีอย่างอื่นอีกอะนะครับ ให้กับบริวารลูกน้องก็ได้ มีการลงทุนใหม่ๆอาจจะต้องใช้ยานพาหนะเห็นไหมมีการติดต่อใช้เงินติดต่ออะไรพันธุใช้ยานพาหนะ เพื่อใช้ในงาน นะครับ เช่าห้องให้คนงานอยู่ นะครับ เช่าออฟฟิศเพื่อทำสำนักงาน นะครับที่ดินทำลานจอดรถไหมวางสินค้าไหม เห็นไหม เช่าอาคารโรงเรือนใช้เงินใช้ทองติดต่อเพื่อเช่าอาคารโรงเรือนเก็บสินค้าไหมนะครับ หมาเห่าแล้วเอาน่าจะครบแล้วแค่นี้นะครับสวัสดีครับ